Morning Move ขับเคลื่อนโลกการลงทุนในทุกเช้าวันใหม่
ในช่วง Morning Move นะครับรู้ลึกรอบโลก Know the Markets กับ JPMorgan Asset Management แล้วก็ KAsset นะครับวันนี้เราจะมาหาโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามมาวิเคราะห์เศรษฐกิจกันมาพูดคุยกันกับคุณสุธีเลิศสาครสิรินะครับผู้บริหารจัดการจัดกองทุนตราสารตลาดทุนนะครับหรือคุณแฮนครับสวัสดีครับคุณแฮนครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมาดูเรื่องของเศรษฐกิจหน่อยนะฮะตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นใน Emerging Market กำลังเป็นที่สนใจมากขึ้นนะครับหลายๆประเทศเศรษฐกิจเติบโตได้ดีแม้ว่าจะมีประเด็นนะครับเรื่องของเศรษฐกิจความไม่แน่นอนสงครามการค้าแต่เวียดนามถือว่าเป็นประเทศที่ออกมาแสดงความมั่นใจตั้งเป้าหมายการเติบโตเศรษฐกิจในระดับที่สูงมากแล้วก็บอกว่าจะดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศด้วยนะครับเรามาอัปเดตกันหน่อยครับว่าตอนนี้มุมมองของ Know the Markets นะครับต่อตลาดหุ้นเวียดนามเศรษฐกิจเวียดนามเป็นยังไงบ้างมีเรื่องไหนที่ต้องจับตากันครับ
ครับ ก็ในเชิงของมุมมองเศรษฐกิจนะครับ ประเทศเวียดนามเนี่ยก็ปีนี้เนี่ยตลาดเนี่ยคาดกันโตประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยตั้งเป้าประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะมีความแตกต่างกันก็คือรัฐบาลเนี่ยมองเห็นว่าในส่วนของภาคการส่งออกเนี่ยน่าจะยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่มันเป็นภาคอสังหาเนี่ยก็คือค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างโอเคภายหลังที่รัฐบาลเนี่ยผ่อนปลนเรื่องเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเลยที่มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับตลาดก็คือหลักๆคือเม็ดเงินในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับว่าประเทศเวียดนามเนี่ยยังขาดในส่วนของประเด็นนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันจะส่งผลทำให้ในส่วนของ เอฟ ดี ไอ เนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามามากยิ่งขึ้น ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันเป็นตัวที่พยายามที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับโลก แล้วก็เป็นที่ดึงดูดของ เอฟ ดี ไอ ได้ด้วยครับผม เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยเศรษฐกิจเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะสดใส แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตลาดเนี่ยค่อนข้างเป็นกังวลหลักๆก็คือเป็นนโยบายทางการค้าของทางสหรัฐ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องด้วยว่าประเทศเวียดนามเนี่ยส่งออกไปสหรัฐเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกซึ่งตรงนี้มันทำให้ในส่วนของนโยบายทางการค้าจากสหรัฐเนี่ยก็ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตของเวียดนามอย่างมีนัยยะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ยต้องยอมรับว่ารัฐบาลเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับทางด้านการส่งออก ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือแน่นอนว่ามันก็จะเป็นทั้งจุดดีและก็จุดที่ค่อนข้างเป็นกังวล แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรัฐบาลมองว่าก็น่าจะผ่านพ้นในส่วนของสงครามการค้าตรงนี้ไปได้นะครับผม แต่อย่างไรก็ตามเป็นปัจจัยที่ต้องต้องติดตามพอสมควรครับ
ครับอ่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราเห็นเศรษฐกิจของเวียดนามเติบโตขึ้นมาได้อย่างร้อนแรงเลยนะครับปีหกเจ็ดเนี่ย gdp โตถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหกแปดนะครับก็ตั้งเป้าว่าจะโตไม่น้อยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บางคนบอกว่าจะโตได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะทำไมเวียดนามถึงมีความมั่นใจขนาดนี้ครับแล้วก็อะไรที่ทำให้ตลาดหุ้นแล้วก็เศรษฐกิจของเวียดนามโดยเฉพาะยิ่ง gdp นะครับเติบโตโดดเด่นเป็นประเทศที่มีการเติบโตมากที่สุดอันดับต้นๆของภูมิภาคเลยครับ
ครับก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยโดยศักยภาพของเขาเนี่ยน่าจะโตได้สักประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมแต่รัฐบาลเนี่ยตั้งเป้าสูงขึ้นเพราะรัฐบาลเนี่ยมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือมันยังมีในส่วนของหลายๆประเด็นเนี่ยที่เขายังทำได้ไม่ดีอย่างเช่นว่าเขายังมีในส่วนของกระทรวงเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะนะครับเขาก็จะรวบกระทรวงเข้ามาเพื่อการที่จะว่าในส่วนของดำเนินนโยบายเนี่ยจะมีความคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็มีกฎหมายค่อนข้างหลายอย่างนะฮะที่ยังต้องเอ่อที่ยังเป็นประเด็นที่ยังต้องแก้ไขซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ค่อนข้างให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะและสุดท้ายเลยก็ต้องยอมรับว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นสนามบินเอ่อไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลเวียดนามเนี่ยในยุคที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ค่อนข้างช้าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการที่มาจัดการเรื่องคอร์รัปชันแล้วก็มันเป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนในภาคธนาคารแล้วก็อสังหาริมทรัพย์แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตรงนี้เนี่ยรัฐบาลเวียดนามเนี่ยให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะที่ในส่วนของสงครามทางการค้าเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบอย่างมีนัยยะและประกอบกับในประเทศเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้น
ครับ
gdp ที่มันน่าจะสูงกว่าตลาดคาดเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงครับ
ครับ Know the Markets มีความมั่นใจแค่ไหนครับว่าเวียดนามจะสามารถทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับเพราะตัวเลข เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับถ้าหากว่าพิจารณาจากความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกที่มีอยู่ในตอนนี้มีโอกาสแค่ไหนที่ปีนี้จะเห็นโตไม่ต่ำกว่าเจ็ดหรือว่าแปดครับ
ครับเอ่อขอสไลด์ในส่วนของ gdp ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับผมคืออย่างที่ผมบอกก็คือว่าศักยภาพเขาเนี่ยอยู่ประมาณสักแถวๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกถึงเจ็ด นะครับผมก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็คือว่าในสมมติฐานที่ว่าคือประเทศเวียดนามน่ะใช่เป็นประเทศที่เกินดุลกับสหรัฐค่อนข้างเยอะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ย proactive ก็อาจจะมีการนำเข้า แอล เอ็น จี นำเข้าในส่วนของสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็ซื้อเครื่องบิน Boeing ค่อนข้างพอสมเอ่อเอ่อที่สามารถลดในส่วนของการเกินดุลได้นะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยสมมติฐานก็คือว่าในส่วนของเราเนี่ยถ้าเรามองว่าสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีการอ่อนตัวทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยยะหรือเข้าสู่ recession นะครับผมการเติบโตทางด้านส่งออกเนี่ยน่าจะโตได้สักแถวๆเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เม็ดเงินโครงสร้างพื้นฐานการฟื้นตัวของอสังหาริมทรัพย์มันน่าจะทำให้อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะเห็น gdp เนี่ย หกถึงเจ็ด ค่อนข้างแน่นอนแต่ถ้ารัฐบาล execute ได้ดีกว่าที่ที่เราคาดไว้มันมีโอกาสที่จะขยับตัวไปถึงแปดแต่อย่างไรก็ตามเรายังมองว่า หกถึงเจ็ด เนี่ยน่าจะเป็นศักยภาพที่เขาพอจะทำได้ที่เราไม่ต้องการที่จะแบบเหมือนหวังมากจนเกินไปครับ
ครับถ้าไปดูตัวเลข gdp ก็คิดว่าน่าจะเติบโตได้แล้วก็เห็นการเติบโตที่แข็งแกร่งนะครับไปดูภาพของตลาดหุ้นมั่งครับ แม้ว่าเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยจะเติบโตได้เป็นอันดับต้นๆนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่ดีแต่ตลาดหุ้นของเวียดนามถ้าไปดูเปรียบเทียบผลตอบแทนในช่วงปีที่ผ่านมาเปรียบเทียบกับตลาดอื่นๆด้วยนะครับอาจจะยังไม่ทันใจนักลงทุนสักเท่าไหร่นักนะครับมาวิเคราะห์หน่อยว่าทำไมตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยถึงยังขึ้นได้ไม่ร้อนแรงเหมือนตัวเลขเศรษฐกิจ gdp ที่เติบโตขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดครับ
ครับมันก็อาจจะเป็นคำถามหลายๆคนซึ่งอาจจะรวมถึงนักลงทุนทั่วโลกด้วยว่าเอ๊ะ gdp เนี่ยเขาโตได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมตลาดหุ้นเนี่ยมันยังไม่กลับไปสู่ในจุดสูงสุดอย่างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง นะครับผมก็ตรงนี้ก็ต้องขอเรียนว่าคือ นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างเป็นกังวลในเรื่องของสงครามทางการค้าภายหลังที่ทรัมป์เนี่ยชนะการเลือกตั้งจริงๆแล้วตั้งแต่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยก็ค่อนข้าง sideway ก็จะยุปิดก็จะวิ่งอยู่แถวๆประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย อยู่แถวๆ range นี้เนื่องด้วยว่าคือมีความกังวลค่อนข้างระดับหนึ่งเลยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความกังวลเนี่ยหลักๆเนี่ยจะเป็นความกังวลของนักลงทุนต่างประเทศเป็นหลักอย่างเช่นผมในส่วนของคนในประเทศเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในเศรษฐกิจของประเทศค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่ารัฐบาลภายใต้การนำของ
ครับ
เลขาธิการพรรคคนใหม่เนี่ยน่าจะนำพาประเทศให้เติบโตได้สูงกว่าในที่ผ่านๆมาครับผมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือมันจะเป็นความที่เห็นไม่ตรงกันระหว่างนักลงทุนต่างประเทศกับนักลงทุนภายในประเทศครับผม
ครับคุณแฮนคิดว่าจะมีปัจจัยอะไรไหมครับที่ถ้าหากว่าปัจจัยนี้เกิดขึ้นครบถ้วนแล้วนะครับจะทำให้ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยเป็นตัว trigger ให้กลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งตลาดรอปัจจัยอะไรอยู่ในตลาดหุ้นเวียดนามบ้างครับ
คือปัจจัยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าคือปัจจัยดีเนี่ยมันจะอยู่ในประเทศปัจจัยที่กดดันเนี่ยจะเป็นปัจจัยต่างประเทศซึ่งปัจจัยต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสองปัจจัยปัจจัยแรกก็คือสงครามทางการค้านโยบายของทรัมป์จะเอายังไงกับประเทศเวียดนามซึ่งตอนนี้เรายังไม่เห็นข่าวเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเนี่ยก็มีโอกาส
ครับ
sideway up ได้เล็กน้อยจนกว่ามันจะมีการพูดคุยกันหรือมีการกล่าวถึงประเทศเวียดนามกับประเด็นที่สองเนี่ยประเทศเวียดนามจะเห็นได้ว่าคือเราจะเห็นว่า
ครับ
inflation เนี่ยเริ่มขยับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยซึ่งเข้าใกล้ในส่วนของ refinancing rate สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือมันทำให้รัฐบาลเวียดนามเนี่ยโดยเฉพาะธนาคารกลางเนี่ยไม่สามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้เพื่อสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือตรงนี้เนี่ยมันที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเหมือนจะดูค่อนข้าง off peak ไปแล้วก็คือมันจะมีแนวโน้มอาจจะไม่แข็งไปกว่ามากกว่านี้แล้วนั่นหมายความว่า
อืม ครับ
pressure ของในค่าเงินของประเทศเนี่ยมันจะลดน้อยลงและก็อาจจะทำให้ในส่วนของธนาคารกลางเวียดนามเนี่ยปรับเปลี่ยนนโยบายเพื่อเพิ่มสภาพคล่องสนับสนุนการเจริญเติบโต แปดเปอร์เซ็นต์ ที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้ได้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปัจจัยต่างประเทศหายไปนะครับแรงกดดันเชิงลบหายไปก็เชื่อว่าตลาดหุ้นเวียดนามน่าจะเห็นการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับมีความเสี่ยงอะไรไหมครับที่เราจะต้องติดตามกันเป็นพิเศษในช่วงนี้ที่จะส่งผลต่อเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามครับ
ครับแน่นอนครับผมในส่วนของ ความกังวลหรือปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็คือเป็นนโยบายทางการค้าของสหรัฐปัจจัยภายนอกแล้วก็ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยของ Federal Reserve ซึ่งตรงนี้มันส่งผลทำให้รัฐบาลธนาคารกลางเวียดนามเนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือ ให้สภาพคล่องเนี่ยกับธนาคารพาณิชย์เนี่ยค่อนข้างลดน้อยลงแล้วก็ยังมีปัจจัยอันหนึ่งที่อาจจะเป็นปัจจัยภายในนิดนึงซึ่งผมมองว่ามันเป็นทั้งบวกและก็ลบก็คือประเด็นเรื่องเขากำลังรวบรวบในส่วนของกระทรวงต่างๆนะฮะก็คือว่ามันก็คงเป็นการทำคล้ายๆกับในส่วนของ Elon Musk ก็คือ พยายามเพิ่ม efficiency ของการดำเนินงานทางด้านภาครัฐเนี่ยเพื่อให้มีความคล่องตัวมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการรวบกระทรวงทบวงกรมหลายๆต่างหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะนำมา สู่การ lay off ของคนในประเทศนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้
อืม
consumption เนี่ยโดยเฉพาะการบริโภคในประเทศที่เกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเจอ แรงกดดันในระยะสั้นนะครับ
อืม ครับก็เป็นเหมือนเป็นกระแสช่วงนี้เลยนะครับที่หลายประเทศเนี่ยพยายามจะสร้างประสิทธิภาพมากขึ้นโดยเอาสหรัฐเป็นตัวอย่างนะครับเวียดนามก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าจะปลดพนักงานหรือข้าราชการนะครับที่ดูไม่มีประสิทธิภาพออกไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามเศรษฐกิจเวียดนามนะครับดูน่าสนใจเราจะมีคำแนะนำในการลงทุนตลาดหุ้นเวียดนามยังไงครับว่าเวียดนามจะโตต่อไปได้ไกลแค่ไหนครับ
ครับขอหน้าสุดท้ายนิดหนึ่งครับผม เนื่องด้วยประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศค่อนข้างเล็กนะครับผมแล้วก็ตลาดเนี่ยยังอยู่ใน frontier เราแนะนำคือการลงทุนคือไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ครับ
อย่างไรก็ตามเรามาดูกำไรของตลาดปีนี้เราคิดว่าน่าจะโตได้สักประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ valuation เนี่ยค่อนข้างถูกก็คืออยู่ประมาณสัก สิบ เท่าในเอ่อ earning ของ สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการลงทุนเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยเรายังมองว่าเรายังคงต้องระมัดระวังเหตุผลเพราะว่าตลาดเล็กแล้วก็ตลาดรายย่อยเนี่ยค่อนข้างมีสัดส่วนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีสงครามทางการค้าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ในระยะกลางและยาวเนี่ยเราเชื่อมั่นว่า
ครับ
ในส่วนของประเทศเวียดนามเนี่ยน่าจะยังเติบโตไปได้ภายหลังความกังวลเรื่องสงครามทางการค้าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐที่ยังอยู่ในระดับสูงตลอดจนหลายๆประเด็นเนี่ยได้ผ่านพ้นไปเรายังเชื่อมั่นว่าประเทศเวียดนามเนี่ยน่าจะมีศักยภาพในการเติบโตได้ค่อนข้างโดดเด่นในภูมิภาคอาเซียนในระยะ สามถึงห้า ปีเป็นอย่างน้อยครับ
ครับกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามที่เราแนะนำตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับกลยุทธ์การลงทุนในเวียดนามก็อย่างที่ผมได้เรียนเมื่อกี้ก็คือว่าระมัดระวังนิดนึงนะครับผมในระยะสั้นนะครับผมก็คือถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็ผมแนะนำว่าคือค่อยๆทยอยซื้อได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าคนมีพอสมควรแล้วเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ในระยะสั้นเนี่ยมันจะผันผวนค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับผมแต่ในระยะกลางยาวเนี่ยยังค่อนข้างที่จะ เชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยน่าจะเติบโตออกไปได้ครับผม
ครับประเด็นหนึ่งที่ตลาดรอมานานเลยนะครับก็คือการปรับจากตลาด Frontier Market เนี่ยเข้าสู่การเป็น Emerging Market นะครับซึ่งคาดว่าจะทำให้มีเม็ดเงินไหลเข้ามาเพิ่มเติมในตลาดหุ้นเวียดนามด้วยเรามาอัปเดตหน่อยจนถึงวันนี้เนี่ยความคืบหน้าเรื่องนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนเวลาที่จะมีการเปลี่ยนผ่านนะครับจะเป็นช่วงไหนซึ่งตลาดก็รออยู่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนจาก Frontier มาเป็น Emerging Market เนี่ยน่าจะมีเงินจำนวนมากไหลเข้าไปในตลาดหุ้นเวียดนามนะครับ Know the Markets มีมองไว้ไหมครับว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นในช่วงไหนครับ
ครับก็คือว่าการอัปเกรดเนี่ยของตลาดเนี่ยจากในส่วนของตลาดชายขอบขึ้นเป็นตลาดเกิดใหม่เนี่ยคือจะเป็นในส่วนของ provider ที่เป็น ฟุตซี่ เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยเรายังไม่มีความคาดหวังตรงนั้นนะครับผมส่วนของฟุตซี่เนี่ยจะมีการ
ครับ
อัปเดตเนี่ยทุกๆเดือนสามกับเดือนเก้าก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบเดือนสามตรงนี้เรายังมองว่ามันอาจจะเร็วเกินไปนิดหนึ่งก็คือตลาดเนี่ยคาดหวังในส่วนของเดือนเก้าหรือแม้กระทั่งเป็นเดือนสามของปีหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันอาจจะต้องรออีกสัก
อืม ครับ
สามถึงหก เดือนกว่าที่ฟุตซี่เนี่ยจะมีความมั่นใจในในส่วนของตลาดทุนของประเทศเวียดนามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นเดือนเก้าปีนี้หรือเดือนสามปีหน้าเนี่ยเม็ดเงินที่เป็น passive เนี่ยจะหลั่งไหลเข้าประเทศเวียดนามก็ตรงนี้มันทำให้เป็นในส่วนของการที่สนับสนุนในส่วนของไม่ว่าจะเป็นตลาดทุนการจัดหาเงินทุนของบริษัทจดทะเบียนตลอดจนถึงในส่วนของค่าเงินด้วยนะครับผม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนหลายคนนะครับบางส่วนก็บอกมีหุ้นเวียดนามอยู่ในพอร์ตแล้วนะครับบางส่วนก็ว่าอยากจะสะสมหุ้นเวียดนามเพิ่ม จะมีคำแนะนำในการจัดพอร์ตแบบ asset allocation ยังไงครับว่าตลาดหุ้นเวียดนามควรจะมีสัดส่วนอยู่เท่าไหร่ในพอร์ตทั้งคนที่บอกว่ารับความเสี่ยงได้มากรับความเสี่ยงได้ปานกลางหรือบางคนบอกว่ารับความเสี่ยงได้น้อยแต่อยากจะมีหุ้นเวียดนามอยู่ในพอร์ตควรจะมีสัดส่วนที่เหมาะสมเท่าไหร่ดีครับ
ครับก็คืออย่าให้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือว่า gdp เวียดนามเนี่ยเมื่อเทียบกับ gdp โลกเนี่ยมันน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ยคุณ overweight ค่อนข้างพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือ short term เนี่ยระยะสั้นเนี่ยจะผันผวนค่อนข้างพอสมควรวันหนึ่งเราอาจจะเห็นขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อย แล้วอาจจะโดนตบกลับลงมาเพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนทางด้านนโยบายทางการคลังของสหรัฐแต่อย่างไรก็ตามถ้าคนรอได้ในระยะกลางหรือยาวเนี่ยเรายังเชื่อมั่นว่าประเทศเวียดนามเนี่ยน่าจะเติบโตได้แล้วก็นำมาสู่ในส่วนของกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่น่าจะเติบโตได้ในเกณฑ์ที่ดีครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณแฮนมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำแล้วก็เอ่อให้มุมมองเรื่องการลงทุนตลาดหุ้นเวียดนามสำหรับรายการของเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน